มไง
เออ
เออ
พรเกษมคลินิกไปแล้วกันนะ
นี่ เขามีเคล็ดลับแกก็กินพรเกษมแล้วก็ทาไบโอ
ที่ไปโอ ที่ไปโอทานสอนกระแส ว้ายมันสลับกันแล้วนะฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ไปเล่นไอซ์กันมาคุยกันข้างในมันดูไม่แบบมันคุยไปล้มไปคุยไปล้มไป
อ่า
บอสเขาโอเคนะเขาเล่น
บอสโอเค
แล้ว
อ่า
ผม
ปอล่ะพี่เห็นปอเขาโอเคนะตอนล้มอ่ะ
ไม่มีภาพยืนอยู่เลยครับผมจะเป็นท่านั่งตลอด
เป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้คะปอ
ก็สนุกครับสนุกได้ล้มลุกคลุกคลานไปกับแฟนๆผู้โชคดี
ล้มกี่ทีละ
ล้มอ๋อนับไม่ถ้วน
เป็นผู้เขาเป็นผู้โชคดีหรือเป็นผู้โชคร้าย
เออ
ที่มาเล่นไอซ์สเก็ตกับปอเนี่ยเฮ้ยพาล้มตลอดเลย
ก็ดีครับได้ฝึกเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็แบบก็ได้เล่นกับแฟนๆแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจมาเห็นท่าแปลกๆของเราที่ล้มลงไปก็ดี
ประทับใจมาก
วันนี้เขาแฟนคลับเข้ามานี่มาถ่ายทั้งเป็นภาพนิ่งและเป็นวิดีโอนะ
ใช่
เก็บไว้ไปหมดเลย
ช่วงสวยๆเนี่ยจะเป็นภาพนิ่งแต่ภาพช่วงล้มจะเป็นภาพเคลื่อนไหว
อยากจะให้ดูภาพจริงว่าแบบโพสต์อยู่อย่างนี้ปุ๊บสักพักหลังจากโพสต์ปุ๊บหงายลงไปอย่างนี้
สไลด์เลย
นะครับ
ในส่วนของบอสเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมมันเหมือนได้รื้อฟื้นอะไรเงี้ย
อ่าครับผม ใช่เหมือนได้มาออกกำลังกายด้วยครับผมแบบ
ค่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้เหมือนกับว่าเข้ามาในลานนี้ก็ข้างในก็อากาศเย็นใช่ไหมครับผมก็เหมือนได้มาออกกำลังกายแล้วก็ได้พบกับผู้โชคดีที่หรือผู้โชคร้าย ที่ได้มาเล่นด้วยที่จะให้เราดูแลหรือเขาดูแลเราเนี่ย
เหล่านี้ อ๋อแต่อย่างน้อยๆก็
ไม่มี ใครดูแลใครได้ทั้งนั้น
อย่างน้อยก็ใกล้ชิดไง
อยู่ในระดับเดียวกันนะ
ใกล้ชิดแล้วก็ล้มไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกัน
ครับผมก็รู้สึกดีแล้วก็มีพี่แฟนคลับคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยถ่ายจ้องถ่ายช็อตเด็ดของเรา ที่จะเกิดขึ้น
ถ่ายช้อนอย่างเงี้ยเหรอถ่ายคนเงี้ยพอกระโปรงเราเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่าย
หมายถึงว่าช็อตเด็ดคือเวลาท่าสวยๆ
อ่า
อ๋อถ้าล้มสวยๆอย่างนี้
ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องถามบอสติดใจไหมอยากจะมาเล่นอีกไหม ดูท่าทางเขามีอนาคตไงเขาดูเล่น
โอ้ย
เขาเล่นเขาพริ้ว
ได้
มีอนาคตเลยเหรอ
มาก
เขาดูมีอนาคตด้านนี้
แล้วอย่างพี่โจดูมีอนาคตไหม
พี่ไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อย
อย่าว่าแต่ โจมันมีทุกอย่างยกเว้นอนาคตละค่ะ
เดี๋ยว
โจ คนรักเยอะๆเลยว่ะ
กรี๊ดกันเต็มเลย
คิดทำไม เดี๋ยวมันน่าดีใจตรงไหนวะเนี่ย
ชอบ
ให้สองคนฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
เอา
ครับเดี๋ยวนึกก่อน
เยอะเยอะ
เดี๋ยวบอกเยอะ
เรียงไม่ถูกเลย
เยอะมาก
เดี๋ยวเรียบเรียงแป๊บหนึ่งครับ มันไม่มาสักที
กำลังสลับอยู่ไง
ใจเย็น
อันไหนสำคัญกว่ากำลังเรียบเรียงอยู่
ไม่ เดี๋ยวอ๋ออันนี้สำคัญที่สุดเลย
เออ
ค่ะ
เพลงแฟนคลับนะครับ แฟนคลับที่ร้องไปเพลงแรกเลยนะครับก็ฝากให้ติดตามทั้ง MV ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นพิธีกรรายการ Buddy VJ ครับทาง F Channel วันจันทร์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มไปติดตามกันได้ครับผม
อีกหนึ่งบทบาทแล้วบอส
เป็น True Vision นะครับ
ครับผมก็ของบอสก็เหมือนปอครับก็ขอฝากเพลงก่อนละกันเป็นเพลง
บอสล่ะคะ
Lovely Boss ครับผมก็อยู่ในอัลบั้ม True AF7 Showcase แล้วก็เพลงของเพื่อนๆอีกทั้งสองคนด้วยครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น DVD Live Concert ของเราตอนทัวร์สี่ภาคครับผมก็จะเป็นละครเวทีใช่ไหมของเราครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ใช่ใช่จะเป็น ละครเวทีผสมคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้แสดงครับ
ใช่
ก็อยากให้ไปติดตาม
ครับผม
นะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยน้องทำไมมันใสใสวะ แล้วดูแกสิแก
ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าผมเนี่ยมาคนละสายกับน้องเขา
อ๋อคนละเวกันเลย
อลิสา
ผมเนี่ยเป็นคนกลางคืนครับ <laughs> ผมพยายามกลมกลืนกับตัวเองนะฮะก็ให้จะมาสายนั้นให้ผมเป็นสาย dark นะครับขอบคุณนะฮะ
เอาล่ะอย่าลืมติดตามผลงานกันจะมือให้บอสกับปอด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน หนุ่มๆผ่านไปแล้ว
ฟังผู้ชายไปแล้ว